เอาละครับสูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับจูนอันบนสุดหาการออกตัวนะครับแล้วก็การตั้งค่าการออกตัวนี่สำคัญมากๆนะครับ อยากให้ดูกันนะครับแล้วก็ ใช้ auto click ในการกดสลับนะครับมันจะวิ่งเร็วมากๆเลยประหยัด พลังงานของเราด้วยมันไม่ปวดนิ้ว <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถ Dodge Charger นะครับรถ สุดที่รักของ Dominic Toretto นั่นเอง คันนี้ก็เป็นคันที่ 21 นะครับผมน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1,720 เลย น้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับเราจะมาแต่งเป็นเครื่อง 200,000 กันนะครับผมซื้อไปเลย แล้วก็เทอร์โบ 200,000 ล้อยางจะใช้เป็นยางอันกลางนะครับผมถ้ากดสลับก็จะใช้เป็นยางอันที่
Okay.
3 นะครับผม ตามนั้นเลย มีให้เลือก อันนี้ก็ซื้อให้หมดเลยนะครับ
Okay.
ก็จะได้ 925 HP รอบเครื่อง 7,000 เดี๋ยวเราไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ได้ทำการจูนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกียร์นี้ก็วิ่งดีมากๆนะครับ แต่ว่ามันจะใช้รอบอยู่ที่ 9,000 เฮ้ย 6,700 รอบนะครับผม รอบประมาณนี้เลย แล้วก็มาดูช่วงล่างกันต่อเลยกด reset ไปช่วงล่างเพราะว่าไม่ได้แต่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ reset ไปนะครับผม เพราะว่าซื้อรถมาก็ใส่สีดำแล้วก็เอามาทำคลิปให้ดูเลยไม่ได้แต่งอะไรเลย ง่ายไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูสนามที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะวิ่งยังไง ไป เอาละครับอันดับแรกเราก็มาดูการตั้งค่าก่อนนะครับอย่างแรกก็ตั้งค่าให้มันต่ำสุดๆเลยนะครับนี่เราจะปรับแค่อันที่ 3 อย่างเดียว แล้วก็อันนี้เลยสำคัญมากๆ TCS อย่างแรกเราก็กดไปมั่วๆก่อนนะ แล้วก็กลับมาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับตั้งค่าประมาณนี้ นี่เลย แล้วก็อันนี้ไม่ได้ปรับอะไรเดี๋ยวเราไปดูการขับขี่กันเลย เอาละครับอันดับแรกเราก็เบิร์นยางไปก่อนนะครับประมาณ 50% นะครับผมตามในคลิปเลย 50% อันนี้ก็จะเป็นการใส่เกียร์เองนะครับผมชิงไฟออกตัวออกรอบ 6,000 กว่าๆนะครับตามในคลิปเลยมันจะวิ่งดีมากๆอันนี้ก็สับเกียร์ไปที่ 6,700 รอบนะครับผม นั่นไง เรียบร้อยก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ 8.27 นะครับผม 8.27 นะครับ อันนี้ก็วิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วมากๆด้วย แล้วก็มาดู run ที่ 2 กันต่อเลย อันนี้ก็ burn ยางเหมือนกันเลย burn ยาง 50% นะครับ อันนี้จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม burn เรียบร้อย เข้าเส้นได้เลย ตั้งเป็นเกียร์ D ออกตัวให้ได้แล้วก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับผม ออกไปหน่อยนึงก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลย มันจะวิ่งดีมากๆ ก็วิ่งประมาณนี้ครับ 7.97 นะครับผม ก็วิ่งโคตรแรงเลยนะครับ วิ่งระดับเนี่ย โคตรแรงอ่ะ 7.97 อ่ะ แล้วก็มาดู run ต่อไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม ก็ได้ทำการเปลี่ยนยางเป็นยางสปอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว burn ยางให้ร้อนที่สุดเลยล้อหน้าล้อหลัง ร้อนเรียบร้อยเราก็เข้าไปกดสลับได้เลยนะครับผม ตามในคลิปเลย อันนี้ก็จะใช้มือกดนะครับ ก็จะกดเร็วมากๆ ก็จะวิ่งประมาณเน 6.92 นะครับผม อันนี้ก็คือวิ่งเร็วที่สุดแล้วนะ เท่าที่ผมจะทำได้นะ อันนี้ก็ใช้นิ้วกดนะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ auto click กดกันดีกว่านะครับ ไม่รู้มันจะวิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน burn ยางเหมือนเดิมเลยให้ร้อนที่สุดเลย ร้อนเรียบร้อยเข้าเส้นได้เลย ไป ไม่รู้วิ่งเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าโคตรแรงบอกเลย นี่ก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม 6.38 นะครับ 6.38 นะครับ ก็โคตรแรงเลยนะครับ วิ่งขนาดเนี้ย 6.38 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสนามอันนี้กันต่อเลยสนามนอกเมือง พี่เล่นสนามทะเลทรายหน่อยครับผม นี่เลยเดี๋ยวจัดให้เลย อันนี้ก็จะเป็นการใช้คันเร่งแบบเลื่อนนะครับ แล้วก็สับเกียร์เหมือนเดิมเลย 6,700 รอบ ก็ burn ยางเหมือนเดิมเลย 50% นะครับ แต่ถ้าชิงไฟออกตัวมันน่าจะเร็วกว่านี้แค่นิดนึงนะครับ แค่นิดนึงแต่มันก็แรงนะ อันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ 8.87 นะครับผม เร็วมากเร็วมาก แล้วก็มาดู run ที่ 2 กันเลย อันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับเพิ่ม กดโหมด drift burn ยางเรียบร้อย เข้าเส้นได้เลย อันนี้ก็ใช้แบบเลื่อนเหมือนเดิม ออกตัวได้แล้วเข้าไปกดโหมด drift เลย ตามนี้เลยไม่ยาก วิ่งเท่าไหร่ มาดูกัน ก็วิ่งประมาณนี้ 8.62 นะครับ ก็ถือว่าเร็วแล้วแหละ วิ่งขนาดเนี้ย 8.62 นู่นน่ะ แล้วก็มาดูรันสุดท้ายท้ายสุดกันครับผม อันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยเป็นยางอันที่3นะครับ แล้วก็เบิร์นยางให้ร้อนที่สุดเลย แล้วก็เข้ามา เข้าเส้น แล้วก็เข้าไปกดสลับเลย นี่เลย อันนี้ก็จะใช้เป็น auto click ไง มันจะง่ายมากๆ แนะนำไปโหลดมาใช้กันเยอะๆ ลดแรงด้วย ก็วิ่งประมาณนี้ 6.83 นะครับ 6.83 นี่โคตรเร็วเลยเนี่ย แล้วก็มาดู top speed กันดีกว่านะครับผม top speed ก็ไม่มีอะไรมาก burn ยางไปก่อนเลย นี่ เรียบร้อย ออกตัวไปแล้วเราก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ เป๋ไปทางซ้ายนิดนึง ตามในคลิปเลย นั่นไงเป๋ไปทางซ้ายนิดนึง แล้วเราก็เข้าไปกดสลับกันได้เลย เอาละครับ สูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ จูนอันบนสุดหาการออกตัวนะครับ แล้วก็การตั้งค่าการออกตัวนี่สำคัญมากๆนะครับ อยากให้ดูกันนะครับ แล้วก็ ใช้ auto click ในการกดสลับนะครับ มันจะวิ่งเร็วมากๆเลย ประหยัด พลังงานของเราด้วย มันไม่ปวดนิ้ว <laughs> โอ้โห ตอนนี้กดสลับกันรัวๆเลยไม่รู้วิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูปลายเส้นกันดีกว่าว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะครับผม โอ้โห ทางยาวมากๆ แต่รถมันไม่ได้ออกแบบมาให้ดันโลนะคันเนี่ย ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม 600 580 นะครับ 580 บวกๆเลยเมื่อกี้นี้ มันก็ตันสุดๆแล้วแหละของมันน่ะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟมันจะวิ่งเท่าไหร่ ป้ายไฟวิ่งเท่าไหร่ มาดูกัน ลีลา ประมาณนี้ครับ ป้ายไฟ 571 นะครับผม 571 ก็วิ่งดีมาก 571 เกือบ 600 โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ จูนแล้ว คันไหน คันต่อไปจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วย คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ